ดีเพื่อนๆช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นโฮย่าที่เราไปซื้อในงานพฤกษาตะวันออกกันนะคะ ที่ชลบุรีนะคะเนี่ยโฮย่า มันจะมีหลายสายพันธุ์เลย เนี่ย มีหลายแบบ ดอกมันจะเป็นพวงกลมๆ เป็นดอกเล็กๆ รวมกันเป็นพวงกลมๆ สวย เนี่ยมันไม่มีดอกให้เพื่อนดูเลย แล้วเรามาปลูกกันโฮย่า วิธีการปลูกโฮย่านะเพื่อนๆ เนี่ย มีถ่าน ใส่ถ่าน เดี๋ยวดูนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมเนี่ย พื้น แล้วก็รองด้วยนี่ก่อน กากมะพร้าว เห็นนะ รองด้วยกากมะพร้าว ผสมกับถ่าน ถ่านก้อนเศษๆถ่านอะไรพวกนี้ที่เรา เหลือๆอะไรเนี่ยถ่านถ่านมาใส่ผสม ผสมกัน แล้วก็เอาโฮย่าใส่เนี่ยอันเนี้ยต้นโฮย่านะ ใส่ลงไป เนี่ยเขาจะมัดกากนี่ไว้ กากมะพร้าว อืม แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เอามะพร้าว กากมะพร้าวที่เราชุบน้ำเนี่ย กากมะพร้าวชุบน้ำมันยัดลงไป ให้มันตั้งตัวอยู่ได้ ไม่ มันไม่เรื่องมากอะไรเลยนะ ใส่แค่เนี้ย แล้วเราก็รดน้ำมัน ทุกเช้า เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก เป็นเหมือนไม้กาฝากจากต้นใหญ่ แล้วก็เอามาปลูกกันตามป่า โฮย่ามอยู่ตามป่า อยู่กับไม้เลื้อยตามต้นไม้ป่า แต่ดอกมันสวยนะเพื่อนๆเนี่ย แค่เนี้ยก็เสร็จละ นะเพื่อนๆ ทำไปเรื่อยๆ ใส่ถ่านเนี่ยถ่าน ใส่ กากมะพร้าว กากมะพร้าวสับใส่ถ่าน ใส่โฮย่า ต้นโฮย่ามีหลายพันธุ์สีหลายสี แล้วถ้าออกดอกก็จะ ลงให้เพื่อนดูว่ามันดอกเป็นแบบไหน ปลูกก่อน ได้มาหกสายพันธุ์ เห็นไหม ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย ปีมันจะออกดอกครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ปีละครั้ง แต่ดอกมันก็อยู่ทนเป็นเดือนๆ บานทิ้งอยู่เป็นเดือนๆ ใส่ถ่าน ใส่กากมะพร้าว ใส่โฮย่า กากมะพร้าวเราต้องชุบน้ำก่อนนะเพื่อนๆมันจะได้อุ้มน้ำพวกนี้มันชอบน้ำ ชอบโป่งๆ ชอบชื้นๆโป่งๆ ถ้าไปเกาะกับต้นไม้ได้เลยไม่ต้องมา ดูแล เกาะต้นไม้ใหญ่ได้มันจะเป็นไม้เลื้อย มันต้องการแดดนะเพื่อนๆโฮย่า ต้นนี้ ใส่ฐาน ต้นสุดท้าย นะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เนี่ย หกต้น ให้ได้แดดลำไรเนี่ยเนี่ยหกต้นเนี่ยเพื่อนๆ แล้วเราถ้ามีดอกแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าดอกมันจะสวยแบบไหนหกแบบหกอย่าง สวัสดีค่ะ